4 ทุ่ม 5 นาทีเนี่ย เอ๊ะพี่โทรหาแตงโมเวลา 4 ทุ่ม 5 นาทีพี่ต้อง รับข่าว ก่อนเวลา อย่างน้อย ก็ประมาณ10 นาทีกว่าๆหรือ 15 นาทีกว่าๆเพราะ พี่ต้อง ไปหาเบอร์แตงโมมาจากคนอื่น พอคนอื่นให้เบอร์แตงโมมาพี่ต้องโทร เช็ค ก็แสดงว่าแตงโมไม่ได้ตกน้ำ4 ทุ่มกว่าแตงโมตกน้ำก่อน4 ทุ่ม ตามที่เขาอ้างนะสมมุติตามที่เขาอ้างนะก็แสดงว่าแตงโมตกน้ำก่อน4 ทุ่มแล้วข่าวแตงโมที่เพจนางงาม ใครเอาไปโพสต์ลงเนี่ยพี่คนนี้ เดี๋ยวผมอะอีกไลฟ์หน้าดีกว่า พูดถึง ข้อมูลข้อเท็จจริงของเขาเนี่ยพูดถึงหรือคลิปเสียงเขาเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้แน่ๆ 100% เปิดให้เลย ไม่ ให้แบบผิดหวังอะเดี๋ยวเปิดคลิปเสียงให้เขาฟังเลย ก็แสดงว่าพี่ คือทุกคนอาจจะจำได้นะว่าเพจนางงาม เคยลงข่าวเกี่ยวกับแตงโมดาราตกน้ำชื่อแตงโมแล้ว10 กว่านาทีผ่านไปก็ลบทิ้งไป3 ทุ่มกว่าๆจำได้นะ3 ทุ่มกว่าๆลงไป แต่ลบไปละเขียนใหม่ อีกประมาณ15 นาทีกว่าๆนะ15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ลงใหม่เขียนใหม่ว่าขอโทษข้อมูลรับข้อมูลมาเพจดาราตกน้ำเวลานี้ก็คือแสดงว่า เขาเปลี่ยนข้อมูลของเขาอ่ะ เขาไปเปลี่ยนข้อมูลของเขาอ่ะมาเอาข้อมูลที่แบบ สอดคล้องกับตำรวจได้เขาเอามาเขียนใหม่ ก็แสดงว่าเพจนางงามเป็นคนที่รู้ก่อนว่าดาราคนนี้ตกน้ำเพจนางงามรู้ได้ไงเพราะ เพื่อนของแซนเนี่ย มันเป็นคนที่แอดมินหรือเป็นคนที่รู้จักกับเพจนางงาม ถูกไหมครับ แล้ว พี่คนนี้ เกี่ยวข้องกับเวลาของแตงโม สิ่งที่แจ็คต้องการสื่อให้เขาพูดหรือต้องยอมรับว่า4 ทุ่มกว่าๆเขาโทรหาแตงโมจริงเพราะมันจะ ผิดกับเวลาของตำรวจที่อ้างว่าแตงโมตกน้ำ 4:34 เนี่ย ก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว ก็แสดงว่าแตงโมตกน้ำก่อน4 ทุ่มอีกแต่ตำรวจอ้างที่หลังว่าแตงโมตกน้ำ 4:34 ก็แสดงว่าเวลานี้ไม่ใช่แล้ว ก็แสดงว่าเวลานี้ไม่ใช่แล้ว ถูกไหมครับ เหตุผล ต้องเคลียร์ตรงนี้ แต่ วีรกรรมนักข่าวคนนี้ก็คือเป็นคนที่ ข่าวเนี้ยเพิ่งเข้ามาว่าเป็นคนที่เป็นหน้าจ่านะผมไม่ได้ ฟังตอนนะว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่าน่าจะเป็น นักข่าวกับช่อง3แล้ว ทนายตุ๋ย ก็ทำงาน และทนายตุ๋ยเป็นเพื่อนสนิทกับเขา แล้ว คนคนนี้นักข่าวคนนี้เป็นคนที่สนิท กับตำรวจ บางครั้งคนที่ไม่รู้จักเขาว่าเขาเป็นนักข่าวเขาจะคิดว่าเป็นตำรวจ เพราะสนิทขนาด เข้ามานั่งในห้องแบบผู้บัญชาการอะไรต่างๆนานาแบบสบายๆนั่งเล่นกินกาแฟอะไรแบบนี้ก็มี แล้ว เขาน่าจะมี คนในครอบครัวเขาอะเป็นตำรวจยศสูง แล้วเขาเป็นคนที่ สนิทกับพวก นักข่าวทั้งคนอื่นๆที่บิดเบือนคดีแตงโมไปเอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง เพราะเขาเป็นคนที่ นักข่าวที่อาวุโสต้องคอยหาข่าวมาให้นักข่าวเล่น แต่ถ้านักข่าวจะขัดคำ หรือไม่ทำตามที่เขาต้องขอ หรือไม่ไปตาม ความขอเขาอ่ะเขาก็จะไม่ให้ข่าวเขาจะอาละวาด เขาเป็นคนที่เกี้ยวกราด เอาอย่างนี้ง่ายๆ เป็นคนที่สนิทกับพี่หนุ่มกรรชัย แล้วเป็นคนนี้แหละที่ เอาทนายตุ๋ยเนี่ย มาให้ทนายเป็นทนายส่วนตัวพี่หนุ่ม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมไม่ฟังตอนนะผมแค่ตั้งคำถามความคิดของผมนะ แต่ คือทุกคำที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นการตั้งคำถามมากกว่า ผมใช้คำว่าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยทุกคำอะไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าตั้งคำถามไลฟ์ที่ผมพูดมาทุกคำเนี่ยมันเป็นการ ตั้งคำถามมากกว่า หนึ่ง นักข่าวคนนี้สนิทกับตำรวจมีคนในครอบครัว เป็น ตำรวจยศสูง สนิทขนาดเข้าไปนั่งอยู่ในห้องพ่อบตผู้บัญชาการอะไรแบบนี้ได้ สนิทขนาดตำรวจต้องส่งข่าวไปให้เขาเป็นคนเปิดข่าวก่อนทุกคนอีก สนิทขนาดต้องไปกินข้าวกับ ทนายเดช